อ่าสวัสดีครับ ก็พบกันใน Kritika เนาะอันนี้จะเป็น อี พี แรกนะครับสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะ ก็จะชื่อว่าคอนเทนต์โตไปด้วยกันนะครับ ก้าวไปได้ไกลนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับ อี พี นี้ ก็ จะแนะนำผู้เล่นที่เริ่มตั้งแต่ศูนย์หรือหนึ่งนะครับ เป็นต้นนะครับ ผู้เล่นที่เริ่มตั้งแต่หนึ่งเนี่ยคืออะไรคือผู้เล่นที่มีตัวละครหลักนะครับ ไว้หนึ่งตัวอยู่แล้ว คือสามารถ เล่นแล้วเอาตัวหลักฟาร์มเก็บของมาทำเป็น main level ให้กับตัวเล็กได้ เป็น main ค่าพลังให้กับตัวเล็กได้นะครับ แต่สำหรับผู้เล่นที่เริ่มจากศูนย์เนี่ย นะครับ ก็คือเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับ ไม่มี ตัวละครหลักนะครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนนะครับว่า แล้วแต่อันนี้เลือกจาก สิ่งที่เราชอบเลยนะ หน้ารูปลักษณ์ตัวละครเลยครับ แล้วก็จะเล่นตัวไหนอะไรยังไงนะครับ หนึ่งตัวนะครับ สร้างได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่สามารถสร้างตัวละครคลาสเดิมนะครับ ซ้ำกันได้นะครับ อ่า ก็เอาเป็นว่า ถ้าเลือกตัวละครได้แล้วเกมนี้มันจะมีตัวละครสองสายก็คือสายเวทกับสายกายภาพนะครับ สายกายภาพจะเป็น skill สีแดงนะครับ สายเวทจะเป็น skill สีน้ำเงิน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับ ว่าตัวละครที่เราเลือกเป็นสายไหน นะครับ ก่อนอื่นเราสร้างมาเนี่ยนะครับเลเวลหนึ่งนะฮะ สร้างปุ๊บเราเข้าไปเลยครับ แล้วก็ กดที่ skill ครับผม มันจะมี skill ที่เขียนว่า เพิ่มระยะเวลา stun นะครับ หรือว่าเพิ่มระยะเวลามึนงง ถ้าอยู่ในสายสีแดงแปลว่า ตัวละครนั้นนะครับ เป็นสาย กายภาพนะ อย่างเช่นนี้นะฮะ Storm Slash นะครับ กับตัว Tidal Wave นะครับ ก็คือเป็นสายกายภาพนะ สีแดงสายกายภาพนะครับ สีน้ำเงินสายเวทนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง อ่า ต่อมาครับ เราจะมาพูดถึง สาม เคล็ดลับนะครับ ในการเพิ่ม ซี พี ให้รวดเร็วนะครับ สำหรับผู้เล่นที่เริ่มใหม่เลยนะครับ อย่างแรกครับ ให้คุณสร้างตัวละครครับ สร้างตัวละครไว้สองตัวนะครับ อ่า จะเป็นสายเดียวกันหรือคนละสายก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ถ้าดวงดีก็แนะนำให้สร้างเป็นสายเดียวกันนะครับ เพราะอย่างผมเนี่ยผมก็เล่นสายเดียวกันหมดเลยนะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องไปทำของทำอุกกาบาตหรือทำอะไรใหม่นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ สร้างไว้สองตัวแล้วยังไง ก็คือสร้างไว้สองตัวคุณเล่นเลยครับ เล่นให้เวลเจ็ดสิบนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณสามวันนะครับ ที่เริ่มถ้าเริ่มจากหนึ่งนะ หรือถ้าเริ่มจากศูนย์ก็จะใช้เวลาสี่วันนะครับ ประมาณนี้ ก็แนะนำว่าแรกๆถึงกลางๆครับ มันจะมีโหมด auto นะทุกคน ทุกคนเล่นให้มัน auto ไปเลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าเราดูแล้วเราเริ่มโดนแรง เริ่มไม่ผ่านด่านและเริ่ม เอ้ย ไม่ถึงเวลเจ็ดสิบแล้ว ให้ทุกคนเล่นโหมดบังคับมือนะครับ เพื่อที่จะเป็นการจ่าย skill หรือว่าเป็นการควบคุมที่เราสามารถกดได้เองนะครับ มันจะง่ายกว่าการปล่อย bot เพราะ bot เนี่ย ถ้า skill มันจะ skill ต่อเมื่อมอนมากกว่าสามตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งถ้าเป็นมอนระดับแชมเปี้ยนตัวเดียวเนี่ย มันก็จะใช้ skill ให้อัตโนมัติ บางทีอ่ะใช้ skill เดียวก็ตายแล้ว แต่ด้วย rate ค่าพลังที่มันค่อนข้างช้าของเกม หรือว่า rate กว่าแอนิเมชัน monster จะล้มลงไปเนี่ย มันอาจจะลั่น skill ที่สองที่เราใช้ไปก็ได้นะ มันทำให้เสียจังหวะในการไปลุยในประตูถัดไปนะ ประตูที่ด่านมันเปิดนะครับ ถัดไปนะครับ อ่า แล้วก็เล่นให้เวลเจ็ดสิบทั้งสองตัวครับ นั่นแหละนะครับ พอเล่นให้เวลเจ็ดสิบสองตัวแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาดูกันว่าความพึงพอใจของเราเนี่ย เราชอบไหม หรือบางทีเราสร้างมาเนี่ย สร้างมาสองตัว เฮ้ย เราอาจจะชอบสายเวทมากกว่า ด้วย skill movement ที่ค่อนข้างสวยกว่า หรือว่าพวก damage freezing อะครับ ที่มันค่อนข้างดีกว่า ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นไปนะครับ อ่า ต่อมาครับ พอเวลเจ็ดสิบสองตัวแล้ว ทำอย่างไรต่อนะครับ ในระหว่างที่เวลเจ็ดสิบเนี่ยนะครับ มันจะ drop ของ drop อะไรก็แล้วแต่ครับทุกคน ทุกคนพยายามใส่ไปก่อนครับ ใส่ของไปก่อนนะครับ อย่างผมเนี่ย ผมก็จะใส่นะครับ พวกอัตราคิพลังป้องกันนะครับ แล้วก็พลังโจมตีนะครับ เน้นใส่แค่ option ที่มันมีสามอย่างนี้เท่านั้นนะ มันจะเพิ่ม ซี พี แล้วทำให้เราเคลียร์ด่านไวนะครับ ทำไมถึงไม่ให้ใส่อย่างอื่นนะครับ เพราะว่าพลังโจมตีเนี่ยชัดเจนอยู่แล้วครับ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีในการเคลียร์ด่านนะ พลังป้องกันเราก็จะโดน monster น้อยลง ส่วนอัตราคีเนี่ยก็จะเพิ่ม rate การ critical เวลาเราตี monster นะครับ ถามว่าเนี่ยผมมีของส้มนะครับ ซึ่งพลังป้องกันกับอันนี้สูงกว่า แต่ทำไมผมถึงไม่ใส่ เพราะ option มันเป็น เอช พี ครับ คือ เอช พี เนี่ยมันไม่ค่อยมีผลอะไรกับเรามากนะ <coughs> ผมเลยเลือกที่จะไม่ใส่นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ อย่างแรกเลย หลังจากใส่แล้ว กว่าเราจะเคลียร์จนถึงเวลเจ็ดสิบเนี่ย มัน อ่า มันจะ drop พวก อ่า อุปกรณ์นะครับ พวกนี้ครับ วัสดุ วัสดุ วัตถุดิบ พวกนี้นะครับ เอาไว้สร้างเนาะ ซึ่งถ้าคนที่แบบใช้ไปก่อนเคลียร์ไปเรื่อยๆ มันสามารถใช้ของเขียวหรือของฟ้านะครับ เพื่อเคลียร์ให้ถึงเวลเจ็ดสิบได้ คุณไม่ต้องจำเป็นมาต้องรีบสร้างเลยนะครับ แล้วก็พอจบเวลเจ็ดสิบเนี่ย ถ้าคนที่เริ่มต้นจากศูนย์เนี่ย มันจะบังคับ ซี พี จบอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นะครับ ห้าแสน ถึงประมาณ สี่แสน ห้าแสน ครับ ไม่น่าเกิน ห้า ห้าแสน หกแสน แต่ถ้าคนที่เริ่มจากหนึ่งโดยมีตัวละครหลักเนี่ย ยังไงมันก็จบเกิน เจ็ดแสน อยู่แล้วครับ จบเกิน เจ็ดแสน เจ็ดแสนห้า อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น คุณเอา ซี พี ที่ได้ตรงเนี้ยครับ มาเบิกพลังเบิก skill อะไรให้ครบหมด แต่เบิกพลังตรงเนี้ยยังไม่ต้องรีบเบิกนะ ผมก็ไม่ได้รีบเบิกนะ คุณสามารถเอาค่าที่มันเบิก skill ตรงเนี้ยไปเคลียร์ stage นะครับ แล้วก็ <coughs> เน้นฟาร์มนะครับ เน้นฟาร์ม stage ด่านที่ห้านะครับ ก็ถ้าคนที่เป็นสายฟรีก็จะสูงสุดแค่สามเนาะ ก็เน้นเคลียร์ stage นี้นะทุกคน เคลียร์จนกว่าเราจะได้อุปกรณ์แหวนเพิ่มเพิ่มระดับมานะครับ ก็คือช่องนี้ครับ นี่นะ ครบหกอันครับ เราก็มาผสานนะครับ เก็บเยอะๆครับ เราผสานทีเดียวก็ได้ครับผม อ่า เข้าที่แปรรูปนะครับ แล้วก็ผสมบางส่วน เนี่ยครับ ใช้แค่ห้าแสนสี่นะทุกคน ผสานออกมามันจะได้ อ่า หนึ่งในห้าอุปกรณ์ชุด หรือว่าอาจจะเป็นหนึ่งในสามอุปกรณ์เครื่องประดับก็ได้ครับ แล้วก็ได้อาวุธด้วยนะ พวกนี้เอามาใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ หรือว่าถ้าผสมมาแล้วได้ option ดี ก็ผสมแล้วก็มาใช้เลยครับ แต่ว่าที่ผมยังไม่ผสมเนี่ย เพราะผมไม่มีเหรียญตานะทุกคน ผมจะรอเหรียญตามารีออฟเลยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำทีเดียวเนาะ ระหว่างรอเหรียญตาก็ถือว่าเป็นการเก็บพวกชิ้นส่วนพวกนี้ไปด้วยนะทุกคน ได้เหรียญตาเมื่อไหร่เยอะมีเยอะเมื่อไหร่ก็ค่อยมาทำทีเดียวนะครับ อ่า ต่อมาครับ เอ่อ ลำดับที่สองนะครับ การเพิ่ม ซี พี ในเกมเนี้ยมันจะมีด้วยกันอยู่สามประเภทนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ซี พี เกมนี้นะครับ เพิ่มจาก หนึ่ง อุปกรณ์ที่เราสวมใส่ครับ พวกนี้นะครับ ของแดงนะครับ คือของที่ แรสุดไล่ตามลำดับนะครับ เทา เขียว ฟ้า ม่วง ส้ม แดงนะครับ แล้วก็แดงบวก ก็คือแดง แดง เลื่อมๆนะครับ อ่า <coughs> ทีนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราใส่เนี่ย ก็จะแยกเข้าไปอีก คือ หนึ่ง ออปชั่น นะครับ เป็นตัวหลัก สอง คือตีบวกนะครับ แล้วก็ สาม เป็นระดับอุปกรณ์นะ ยิ่งระดับอุปกรณ์สูงก็จะยิ่งเพิ่ม นะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยทำไมระดับอุปกรณ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดถึงมาอยู่อันดับสาม เพราะระดับอุปกรณ์เนี่ยบางทีระดับสีฟ้าจริง แต่ออปชั่นเป็นสีแดง อย่างเช่นแบบนี้ครับ ก็อาจจะสูงกว่า ถุงมือสี ส้มที่เป็นออปชั่นอื่นที่ไม่ใช่พลังโจมตีนะครับ อ่า ก็ อันนี้คืออย่างแรกนะครับ ต่อมา อย่างที่สองนะครับ คืออะไร อย่างที่สองคืออุกกาบาตครับทุกคน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ อุกกาบาตตัวเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าใส่ครบทุกตัวเลยนะครับ แต่ ยังมีของฮัสติที่เป็นตัวหอกอยู่นะครับ มีอยู่สี่ชิ้นนะครับ ที่เรายังไม่ได้รีออฟนะ ที่เหลือคือเรารีออฟไปแล้วนะครับ อ่า ซี พี อยู่ที่แปดแสนหกนะครับ แปดแสนหกพัน นะ อ่า อุกกาบาตเนี่ยก็คือให้ทำออฟตรงสายนะครับ ก็คืออย่างตัวเนี้ยตีกายภาพเห็นไหมครับ ผมก็จะเอาป้องกันเวทอัตตาคิ อันนี้เดี๋ยวต้องรีออฟนะ ยังไม่ได้ทำนะครับ เนี่ยครับ อัตตาคิโจมตีกาย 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 ให้เน้นเป็นโจมตีกายภาพครับ เห็นไหมครับ อันไหนที่มีออฟเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเข้ามาเนี่ยนะครับทุกคน มันจะ มีผลกับ skill นะครับ ที่เราใช้ ก็คือมันจะพ่วงกับตัว skill ตัวนี้นะครับ นี่นะทุกคน เห็นไหมครับ skill ที่ไม่บวกมันก็อยู่ที่หกร้อยนะ แต่ที่บวกมีอีกสี่ร้อยเนี่ยก็คือ option ของอุกกาบาตนะ option ตรงนี้นะครับ ทุกคนสามารถเก็บเหรียญตานะทุกคน แล้วก็รอให้มันเยอะๆก็ได้ครับ มา re-op เป็นของอาชีพตัวเองนะครับ ให้มันได้ skill ที่เราเลือก skill ที่เราเล่นนะครับ มันก็จะเพิ่มเยอะ ทีนี้ต่อมานะครับ มันก็คือโอปอนะครับ โอปอเนี่ยต้องเข้าไปดูที่ตัวใหญ่นะ เพราะว่าตัวเล็กยังไม่ได้สลักนะครับ อ่า โอปอที่มีผลกับ skill นะครับ คืออะไร โอปอก็จะเพิ่มความสามารถ skill ไป ยกตัวอย่างเช่น อย่างตัวนี้ ใส่โอปอ skill Silent Snare นะครับ บวก แปดสิบสอง ก็บวกอีก สองพันเจ็ดร้อย นะทุกคน อ่า เนี่ยครับ Vincent Ambush บวกอีก หกร้อย นะครับ ก็ถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ มันก็มีผลเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยคือในการใช้ skill เนี่ย skill ธรรมดานะครับ สายกายภาพเนี่ย มันจะบวกของผมเนี่ย มันจะบวกอยู่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะทุกคนนะครับ รวมกับตัว Master Skill ที่เป็นผมอัพมานะ เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แล้วนะครับ อันนี้คือปกติเลย คือเราไม่ได้ใส่โอปอ skill จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วน skill เวทเนี่ย <coughs> เราจะอยู่ที่ประมาณ หกร้อย หรือ สี่ร้อย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ skill เวทของเราเนี่ย อ่ะ จะอยู่ที่ สองร้อย เท่านั้นครับ สองร้อยเจ็ดสิบแปด ต่อหนึ่ง skill นะครับ แต่ทีนี้ทำไมเราถึงมี skill เวทนะครับ สีฟ้าตัวนี้นะ นี่นะ ที่บวกไปถึง หนึ่งพัน เพราะเราใส่โอปอ skill ครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ต้องจำแนกไปอีก แล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็อย่างผมเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นมือใหม่ ผมแนะนำให้ใส่ skill กายภาพ ถ้าเล่นตัวละครกายภาพนะ ใส่กายภาพทั้งหมด ถ้าเล่นตัวละครเวทก็ใส่ skill เวททั้งหมดไปนะครับ เพราะว่าขนาดเนี้ยคือบวกโอปอมายังไม่ถึงเลยนะครับ ยังต่างกัน ห้าร้อย นะ ตีซะว่า ห้าร้อย นะครับ ถ้าเราถอดโอปอ skill ออกแล้วมาเพิ่มเป็นชินฟูฮุกเนี่ย เป็น skill สามนะครับ เป็นตัวนะครับ เราก็จะเพิ่มเข้าไปอีกนะ เราก็อาจจะเป็นพลังโจมตี บวกของ skill เนี่ย สองพัน นะครับ อ่า แต่ทีนี้ในเมื่อเรา มีของและเริ่มเติบโตและเรามาเปลี่ยนใส่ skill เวท หรือ skill กายภาพสลับก็ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าค่าตัวละครนะครับทุกคน อ่า ค่าตัวละครเนี่ย มันจะ ต่างกันคืออย่างผมเนี่ย มีทั้ง อ่า ป้องกันกาย ป้องกันเวทนะครับ และป้องกันเวทผมเนี่ย ค่อนข้างหนานะครับ เพราะว่า บวกเอฟเฟกต์จากกิลอะไรก็แล้วแต่ คือเอฟเฟกต์จากกิลอะครับทุกคน มันไม่ได้บวกเลย เพราะว่าผมยังไม่ได้เปิดป้อมปราการป้องกัน อันนี้คือของผมเพียวๆเลยนะครับ สองพันสี่ร้อย ซึ่งถ้าป้อมปราการป้องกันผมเลเวลสูงเนี่ย ผมก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันเวทหรือป้องกันกายแตะ สามถึงสี่พัน นะครับ <coughs> อ่า <coughs> ทีเนี้ยเรื่อง skill นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ สงสัยตรงไหนก็ ถามเข้ามาได้นะครับ skill ไปแล้ว อุกกาบาตไปแล้วนะครับ ต่อมาลำดับที่สามครับ คืออัญมณีครับทุกคน เดี๋ยวจะเข้าให้ดูนะ อ่า อัญมณีครับ แล้วแต่เราเลือกใส่นะทุกคน ถามว่ามีผลอย่างไรนะครับ อัญมณี แน่นอนครับ มีผลกับค่าพลังโดยตรงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวเล็กนะครับ อ่า ใส่อัญมณีแค่ อ่า บวกห้า บวกสี่นะครับ ไม่ได้ใส่แบบ full option ซะด้วยซ้ำนะ บวกแปด บวกเก้าเนี่ย ถามว่ามีกุญแจทองของกล่องอัญมณีไหม มีครับ แต่ว่าไม่ได้เปิดนะ อ่า ซี พี แปดแสนนะทุกคนยังใส่ไม่เต็มนะครับ แล้วเรากลับมาดูที่ อ่า ตัวรอง ตัวรองลำดับที่สองของเรานะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าตัวเนี้ย เราใส่อัญมณีเนี่ย แทบจะ full option เลยนะครับ ก็คือบวกเก้าบวกสิบเลยนะ เนี่ยครับ ก็มันก็จะประมาณนี้ครับทุกคน คือ ซี พี ตัวเนี้ยมันก็จะแค่หกแสน เพราะอะไร ต่อให้ใส่ อ่า อัญมณีไปของตัวเนี้ยดีกว่าของแดงนะครับ ไป จะมีแค่อาวุธที่ยังไม่ได้ทำออฟนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำออฟนะ มีแค่อาวุธที่ยังไม่ได้ทำออฟนะครับ แล้วก็ การตีบวก นี่คือเราตีขึ้นคร่าวๆไว้ก่อนนะ เราไม่ได้ตีแบบ เต็มอะไรขนาดนั้นนะครับ อ่า ทำไมถึง ซี พี น้อยกว่าตัวนั้นทั้งที่ อ่า ใส่ของแดงนะครับ ก็คืออุกกาบาตครับ มันมีผลจริงๆนะ นี่นะครับ อุกกาบาต เห็นไหมครับว่าตัวนี้ใส่อุกกาบาตแค่ชิ้นเดียวนะครับ มันก็เลยทำให้ ซี พี ตัวเนี้ยน้อยกว่าตัวนั้นถึงประมาณ หนึ่งแสน นะ <coughs> อ่า จากนั้นนะครับ อันนี้คือครบสามอย่างแล้วนะ ก็คือทวนอีกครั้งนะครับ คือค่าพลังจะเพิ่มจาก หนึ่ง อุกกาบาตครับ สอง อ่ะ อุปกรณ์ที่ใส่นะครับ สาม คืออัญมณี นะครับ ก็ไปสองข้อแล้วนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่ นะครับ ต่อมาลำดับที่สามก็คือกิลครับ <coughs> กิลมีผลอย่างไรนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับว่าป้อมปราการกิลนะฮะ เราสามารถเปิดได้นะครับ แล้วก็มันจะมีผล อย่างเช่น ปราการเพลิงนะครับ ก็จะบวกเอฟเฟกต์ทั้งหมด ของกิลแล้วก็ของตัวละครที่เราใช้นะครับ บวกไปเท่านี้เท่านี้นะครับ ตามเลเวล ยิ่งถ้าเราเข้ากิลที่มีเลเวลตัน อย่างเช่นเลเวลห้าสิบ แล้วป้อมปราการสูงๆ อย่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ อย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้เรามี ซี พี เยอะนะครับ แล้วก็อาศัยในการเคลียร์ด่านได้นั่นเองนะครับ อ่ะ พอเข้าใจกันไหมครับ อ่า ทีนี้นะครับ หลังจาก หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็คือสร้างตัวละครเนาะ แล้วก็ของอุปกรณ์ออปชันต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม คือกิลเนาะ ที่จะเพิ่ม ซี พี ต่อมาเราจะพูดถึง ข้อขัดแย้งแล้วกันนะครับ ข้อขัดแย้งของเกมนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า เกมนี้ครับไม่มีอาชีพไหนเก่งกว่ากันนะครับ ก็คือถ้าเล่นตัวกายภาพนะครับ ถ้าเป็น ซี พี ที่ค่อนข้างสูสีกันนะครับ ก็จะโดนตัวเวทตีแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นเล่นตัวเวทก็จะโดนกายภาพตีแรงนะครับ หรือวัดกันที่ของข้างในนะครับ หรือว่าสัตว์เลี้ยงเป็นต้นนะครับ <coughs> อ่า <coughs> ขอไปครับผม อ่า สัตว์เลี้ยงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาพูดอีกทีหนึ่งนะ อย่างที่บอกครับ อ่า เกมนี้มันไม่ได้มีตัวละครตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับ อยู่ที่ของข้างในแล้วก็สเต็ปนะครับ ซี พี ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่ง คำถามคือ อ้าว แล้วเมื่อกี้ที่พูดมาล่ะ เรามี ซี พี เยอะไปเพื่ออะไร เพื่อช่วยในการเคลียร์ด่านครับ พอเวลแรกๆเนี่ยจำเป็นต้องใช้ในการเคลียร์ด่านครับ มาจนถึง stage ระดับสูง จนถึง stage ระดับปีศาจหรือว่าระดับนรกเนี่ย เราก็ยังจำเป็นต้องใช้ ซี พี ในการเคลียร์ด่านครับ แต่ค่าพลังข้างในจริงๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ ค่าพลังข้างในจริงๆเนี่ย วัดกันจากตรงนี้เท่านั้นนะครับ ก็คือตัวละครในการ พี วี พี จะดูที่ค่าพลังตรงนี้เป็นหลักนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับโจมตีกายภาพ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า โจมตีเวท หนึ่งร้อยสิบสี่ แต่ไม่มีนะครับตัวป้องกันเลย ซึ่งหมายความว่าถ้าเราโดนตีกายภาพหรือเราโดนตีเวทใส่ที่เป็น skill เนี่ย แรงแน่นอนนะครับ โดนเต็มๆแน่นอนฮะเรามี ซี พี ไว้เพื่อเคลียร์ด่านนะครับ แล้วก็ค่าพลังข้างในเนี่ย มันสามารถบ่งบอกได้ บางที ซี พี คุณ สิบ ล้าน อย่างตัวนี้ครับ อาจจะแพ้ ซี พี หก ล้าน แต่ ซี พี หก ล้านตัวนั้นอ่ะ อาจจะมีพลังป้องกันกายภาพนะครับ ที่สูงกว่าเราก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น ผมตีกายภาพ พันห้า เนี่ย อ่ะ แต่ ซี พี หก ล้านตัวนั้นอ่ะ อยู่กิลครบ มีของสูง มีหินบัฟ นู่นนี่นั่นนะครับ มีป้องกันกายภาพถึง สามพัน ซึ่งแน่นอนผมตีไม่เข้าอยู่แล้วครับ และเขาอาจจะตีกายภาพสักพันหนึ่ง แต่ผมมีป้องกันกายภาพพันห้า ยังไงคือผมก็ยังโดนอยู่ดีครับ ซึ่งถ้าเทียบกันระหว่างผมมีพันห้าไปตีสามพัน กับเขามีหนึ่งพันมาตีพันห้าเนี่ย ภาษีเขาค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้วครับผม อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน อ่า CP ที่บอกว่าเอาไว้เคลียร์ด่านคืออะไรนะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ระดับฝันร้ายเห็นไหมครับ CP สามสิบสาม ล้าน ถ้า CP เราไม่ถึง สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ล้านเนี่ย การที่เราจะเคลียร์ stage ตรงเนี้ยมันเป็นไปได้ยากแน่นอนนะครับ เพราะว่ากว่าผมจะเคลียร์ stage ตรงนี้ได้นะครับ สิบ ล้านเท่ากัน ตอนที่แจกเพชรมา หมื่นห้าพัน ผมเสียไปประมาณ แปดร้อย เพชรเพื่อจบ stage นี้นะครับ โดยแค่ CP เก้า ล้านนะ เก้า ล้านแล้วเอามาตีด่านนี้นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน อ่า ค่าพลังกับสัตว์เลี้ยง อ่า ไม่ใช่ค่าพลัง ค่าพลังของหินบัฟกับสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวเราจะมาพูดใน อี พี ที่สองแล้วกันเนาะ <coughs> หินบัฟนะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ เราจะให้ดูคร่าวๆนะครับ ช่องบัฟต่างๆนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะทุกคน นี่นะ <coughs> เราก็จะให้ดูไว้นะครับ แล้วเดี๋ยว ค่าพลังต่างๆ ออปชันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดอีกทีใน อี พี ที่สองเนาะ โอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเค ก็สวัสดีครับ